สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอัปเดตสต็อกรถหน้าร้านกันนะคะ ของเราเป็นโชว์รูมใหญ่เลยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะคะ ว่าเราขายรถรุ่นไหนกันบ้างนะคะพิกัดจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะลูกค้าเราขายทั้งรถเล็กรถใหญ่นะคะ เดี๋ยวตามน้องเอมาชมกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่รถตู้ก่อนเลยนะคะสำหรับรถตู้ของเรานะคะ ก็จะมีทั้งเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้ เบาะเดิมโรงงานเบาะ VIP นะคะ ลูกค้าอยากได้เป็นหน้าสั้นหน้ายาวนะคะ เรามีให้คุณเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เป็นศูนย์รวมรถตู้ค่ะ ลูกค้าที่มีให้คุณเลือกเยอะที่สุดในภาคใต้นะคะ เรามีทั้งหมด 3 สาขาด้วยกันไม่ว่าจะเป็นสาขากรุงเทพหรือสาขาสุราษฎร์ธานี 2 สาขานะคะ ที่อยู่ด้านหน้าคันนี้นะคะ เป็นปี 2019 ค่ะ ลูกค้า ราคา 819,000 บาทนะคะ เป็นเกียร์ออโต้เบาะ VIP 3 แถวค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ไล่มาเรื่อยๆเลยค่ะ ลูกค้าสำหรับคันนี้ค่ะ เข้ามาใหม่นะคะ เป็นเบาะ VIP 3 แถวเหมือนกันค่ะ สำหรับรถตู้ของเราจะมีหลังคา V นะคะ แอร์ไมโครบัสด้วยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของเวนจูรี่ค่ะ เวนจูรี่เราก็จะมีทั้งตัว V และตัว G นะคะ ลูกค้า สำหรับคันนี้เป็นปี 2018 ค่ะ 759,000 บาทนะคะ แล้วก็ในส่วนของรถกระบะแคปค่ะ แคปเราจะมีทั้งในส่วนของ Revo และ Isuzu D-Max นะคะลูกค้า Revo Cab นะคะ เริ่มต้นที่ปี 2018 ค่ะ 339,000 บาทนะคะ ก็จะผ่อน 5,000 กว่าบาทตลอดสัญญานะคะ อย่างคันนี้เป็นปี 2018 ค่ะ 339,000 บาทนะคะ แล้วแต่ลูกค้าชอบเลยนะคะ อยากได้โฉมใหม่โฉมเก่านะคะ ตั้งงบผ่อนกี่บาทนะคะ ค่างวดขึ้นอยู่กับ ปีรถและราคารถนะคะ ลูกค้าอยากผ่อนกี่บาทก็สามารถโทรตรงมาได้เลยที่เบอร์ 0945989256 นะคะ มีทุกสีค่ะ สีดำสีขาว สีเทาใหม่นะคะ สีเทาดำนะคะ ใครสนใจนะคะ ในส่วนของกระบะแคปก็ทักทายกันเข้ามาได้เลยจ้า
และอย่างคันนี้นะคะ ลูกค้าก็สังเกตดูได้เลยนะคะ รถที่คัดมาให้แต่ละคันก็คือมีแค่ร่องรอยเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะ พลิกคว่ำน้ำท่วมเราไม่เอามาขายนะคะ ลูกค้าอย่าว่าแต่พลิกคว่ำน้ำท่วมเลยนะคะ เก็บสีมาตั้งแถบเราก็ไม่เอามาจอดขายนะคะ ของเรารับประกันความสวยเดิมค่ะ ขายรถเดิมเกรด A นะคะ ซึ่งออกได้ทุกจังหวัดไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยนะคะ ในส่วนของ Revo ก็จะเป็นเครื่อง 2004 นะคะ ลูกค้ามีสีเทาสีขาวนะคะ สีดำนะคะ สนใจรุ่นไหนสเปคไหน ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะคะ โทรตรงที่เบอร์ 0945989256 ได้เลยนะคะ รถตู้เราก็มีขายนะคะ ลูกค้าอยากได้รุ่นไหนสเปคไหนเห็นคลิปนี้ก็สามารถแคปหน้าจอ ทักทายสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ฝั่งโน้นก็จะเป็นในส่วนของรถเก๋งค่ะลูกค้า เก๋งเราก็จะขายรวมในส่วนของเครื่อง1,200เครื่อง1,500เครื่อง1,600นะคะ สนใจเป็นรุ่นไหนสเปคไหนก็แคปหน้าจอกันเข้ามาได้นะคะ ที่อยู่ด้านหน้าลูกค้าเดี๋ยวเราจะไปกันทีละแถวเลยนะคะ สต็อกรถเราแน่นๆนะคะ เรามีทั้งสาขากรุงเทพนะคะ อยู่หนองจอกมีนบุรี และสาขาสุราษฎร์ธานีนะคะ สาขานี้เป็นสาขาสี่แยกตาปานนะคะ ลูกค้าอยู่ใกล้กับโรงแรมบรรจงบุรีนะคะสำหรับที่อยู่ด้านหน้าก็เป็นยาริส5ประตูค่ะลูกค้านะคะ มีทั้งยาริสมีทั้งในส่วนของ Vios นะคะ คันนี้ก็เป็น Vios ตัว 1.5 มิตรนะคะ ลูกค้า แล้วก็ Honda Jazz RS นะคะ ปี 2018 นะคะ คันนี้ 439,000 บาทนะคะ ลูกค้า เรียกได้ว่านะคะ คัดมาให้แต่ละคันก็คือเป็นรถแบรนด์หลักนะคะ กู้ง่ายอนุมัติไวนะคะ ใครชอบคันไหนก็แคปหน้าจอมานะคะ อย่างคันนี้ก็เป็นในส่วนของ Civic FC 1.8 EL นะคะ 569,000 บาทนะคะ นี่เลยค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังนะคะหรูหราดูมีระดับนะคะ ใครที่ชอบความเร็วความแรงนะคะ รูปทรงโฉบเฉี่ยวก็จัดได้เลยค่ะ Civic FC นะคะ คันนี้เป็น 1.8e นะคะ ปี 2019 539,000 บาทนะคะ สนใจตัวไหนขอรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ ถ่ายรูปไปแล้วทุกมุมนะคะ แล้วก็คันนี้ค่ะเป็นรุ่นใหญ่ไฟกระพริบของเรานะคะ Toyota Camry 2.0G นะคะ 689,000 บาทค่ะ ใครสนใจนะคะ คันนี้เป็นปี 2018 ค่ะ Toyota Camry 2.0G นะคะ รุ่นใหญ่ไฟกระพริบนะคะ ใครที่รักความเร็วความแรงนะคะ รุ่นนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ ทักทายสอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะคะ เราถ่ายรูปไว้แล้วทุกมุมนะคะ มาที่รถครอบครัวกันบ้างค่ะ Toyota Cross ค่ะลูกค้า Cross นะคะ ตัวไฮบริดค่ะ รุ่นนี้นะคะ ปี 2022 ค่ะ ใช้นะคะทั้งพลังงานไฟฟ้านะคะ แล้วก็น้ำมันนะคะ ถ้าเกิดว่าเราขับไม่ถึง100นะคะ ก็จะใช้ในส่วนของระบบไฟฟ้านะคะ แต่ถ้าเราเหยียบเกิน100นะคะ ก็จะใช้ในส่วนของน้ำมันนะคะ ปี 2022 ทั้งคู่เลยนะคะ Toyota Cross ใครสนใจคันไหนก็สามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ ประวัติดีฟรีดาวน์ได้ทุกคันค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 โปรขับฟรี 3 เดือนมีให้นะคะ ลูกค้า สนใจคันไหนก็แคปหน้าจอมาได้เลยค่ะ เงื่อนไขการออกรถนะคะ อายุ 20 ปีบริบูรณ์ค่ะ อายุงาน 6 เดือน 4 เดือนก็สามารถออกได้นะคะ ถ้ามีประวัติการผ่อน คันนี้เป็น Honda HR-V นะคะ ปี 2018 529,000 บาทค่ะ เป็นรุ่นที่หายากรุ่นหนึ่งแล้วก็ขายดีมากนะคะ นานๆเราจะได้มาสักคันหนึ่งนะลูกค้า Honda HR-V ปี 2018 529,000 บาท คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 9,000 กว่าบาทตลอดสัญญานะจ๊ะ นี่เลยค่ะ สีดำเดิมรอบคันค่ะลูกค้า แบรนด์ Honda ขายดีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะคะ รถครอบครัว Toyota Innova 2.8G นะคะ ปี 2019 ค่ะ คันนี้นะคะ รถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนถูกค่ะ 599,000 บาทนะคะ ใครอยากได้รถครอบครัว ฟรีดาวน์ผ่อนไม่แพงนะคะ จัดคันนี้ได้เลยค่ะ Toyota Innova ค่ะลูกค้านะคะ ภายในใหม่กิ๊กค่ะ แทบไม่ได้ใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ อีกหนึ่งรุ่นก็เป็นในส่วนของ Toyota Fortuner นะคะ ลูกค้าปี 2019 นะคะ 2.4V ค่ะ คันนี้นะคะ จากโปรโมชั่นนะคะ 899,000 เราขายเพียง 869,000 บาท ลดไปเลย 30,000 นะคะสำหรับโปรต้อนรับปีใหม่ค่ะลูกค้า สนใจนะคะในส่วนของรถครอบครัว Toyota Fortuner 2.4V ตัวนี้เป็นขับ 2 นะคะ 869,000 บาทค่ะ สนใจคันไหนนะคะ ลูกค้าสามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เงินดาวน์เงินผ่อนได้เลยนะคะ ส่วนคันนี้เป็นแคป 1.9 เกียร์ออโต้ค่ะ D-Max Cab 1.9 เกียร์ออโต้ปี 2022 มาพร้อมกับราคา 449,000 บาทนะคะ ลูกค้าแต่ง Mac TE ให้ใหม่นะคะ แม็กใหม่ยางใหม่ค่ะลูกค้า ใครที่สนใจกระบะเกียร์ออโต้นะคะพลาดไม่ได้เลยสำหรับ Isuzu 1.9 แคปเกียร์ออโต้ปี 2022 คันนี้นะคะลูกค้ารถวิ่งน้อยใช้งานน้อยนะคะ ไม่แค่ 30,000 โลเท่านั้นนะคะ ใครได้ไปเหมือนได้ป้ายแดงกันเลยทีเดียวนะคะ คุ้มสุดๆสำหรับกระบะสายซิ่งของเรานะคะ หรือใครไม่อยากได้ตัวเตี้ยอยากได้ตัวยกสูงนะคะ 1.9 นะคะ ตัวนี้เป็น D-Max Cab 1.9 นะคะ Highlander ค่ะ คันนี้นะคะ นี่เลยค่ะ บอกเลยว่าเรามีทุกสเปคที่คุณอยากได้นะคะ ขายรถแบรนด์หลักนะคะ กู้ง่ายอนุมัติไวค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศนะคะ จองเข้าบัญชีบริษัทเพียง 1,000 บาทนะคะ ฝากเซ็นได้ทุกจังหวัดค่ะ ลูกค้าไม่ต้องมาก็ได้นะคะ เตรียมเอกสารให้ครบ เราจะให้ไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่นะคะ 3 วันอนุมัติถ้าลูกค้าไม่สะดวกมารับรถ เรามีบริการส่งรถให้อีกต่างหากนะคะ อย่าลืมนะคะ ตามหาตัวยกสูงตัวเตี้ยนะคะ ลูกค้านี่เลยค่ะ ภายในก็จะมาพร้อมกับเบาะผ้าหนาๆแบบนี้เลย ภายในใหม่มากค่ะลูกค้านะคะสำหรับ D-Max Cab Highlander ตัวยกสูงค่ะลูกค้านี่เลยจ้า และอีกหนึ่งคัน คันนี้เป็นแคปออโต้ค่ะ Revo Cab ออโต้ปี 2000 นะคะ 20 499,000 บาทค่ะ แคปยกสูงเกียร์ออโต้ไม่ได้หาได้ง่ายๆนะลูกค้า กว่าจะได้มาสักคันบอกเลยว่าหายากมากๆ และคันนี้ได้มาคันเดียวนะคะ Revo Cab ออโต้ยกสูงนะคะ ปี 2020 ค่ะ 499,000 บาทนะคะ ตั้งงบดาวกี่บาทผ่อนกี่บาทลูกค้าสามารถปรึกษากันเข้ามาได้เลยนะคะทำอาชีพอะไรอยู่ก็แล้วแต่นะคะขอให้มีที่มารายได้จริงออกได้ทุกอาชีพค่ะ ค้าขายชาวสวนชาวไร่ชาวนานะคะ เลี้ยงวัวนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ปรึกษากันเข้ามาก่อนได้เลยนะจ๊ะสนใจคันไหนสเปคไหนนะคะ อยู่กับเซลล์เอเสรีไทยรถสวยนะคะ ลูกค้าคุยง่ายใจดีค่ะ ถ้ายังไม่หลับรับทุกสายนะจ๊ะ มาที่รุ่นนี้กันต่อเลยค่ะลูกค้านะคะ ในส่วนของรถเล็กนะคะนิสสันมาร์ชค่ะมาร์ชของเราจะมีปี 2017 กับปี 2019 นะคะสำหรับปี 2019 249,000 บาทนะคะ ปี 2017 239,000 บาทค่ะฟรีดาวน์ผ่อน 4,000 กว่าบาทตลอดสัญญานะคะ เงินเดือน 9,000 ก็สามารถเป็นเจ้าของรถรุ่นนี้ได้แล้วนะคะ นักศึกษาจบใหม่นะคะ ขับรถไม่ถนัดหรือที่ทำงานหาที่จอดรถยากนะคะ ลูกค้าแออัดแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ ภายในกว้างขวางนะคะ มาพร้อมกับเบาะผ้า สภาพใหม่กิ๊กค่ะทุกคนดูได้เลยนะคะ สภาพเบาะหนาๆเรียกได้ว่ารุ่นนี้นะคะ 4-5 คนนั่งได้สบายเลยนะคะ เห็นเล็กๆแบบนี้แต่ว่าภายในกว้างขวางนะลูกค้า นี่เลยค่ะ เดินทางใกล้ไกลก็สะดวกสบายไม่เปียกด้วยนะคะ เบาะตอนหลังก็สามารถพับเก็บได้แบบนี้นะคะ ใครสัมภาระเยอะนะคะ ก็สามารถพับเบาะได้เลย ไปต่อค่ะลูกค้านี่เลยจ้า ไล่ให้ดูกันทีละคันเลยสนใจคันไหนก็อย่าลืมแคปหน้าจอกันมานะคะ คันนี้ปี 2017 ไมล์ 30,000 ค่ะ 239,000 บาทนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน 4,000 กว่าบาทตลอดสัญญานะคะลูกค้า เอาไปใช้งานยาวๆได้เลยนะคะ รุ่นนี้ไม่มีปัญหาจุกจิกกวนใจนะคะ ช่างเราก็ใช้อยู่ 1 คันนะคะ จอดตากแดดสีไม่ตกนะคะ ใช้มา 6 ปีแล้ว เรียกได้ว่าสภาพแจ่มเลยนะคะ ลูกค้า ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะนิสสันมาร์ชน้องตาโตของเรานะคะ มีให้เลือก 2 คันสนใจก็ทักกันเข้ามาได้เลยค่ะ มาที่อีกหนึ่งรุ่นนะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้รถปีใหม่ ปีใหม่ฟรีดาวน์ผ่อนถูก คันนี้ Suzuki Ciaz ปี 2021 มาพร้อมกับเลขไมล์ 52,000 กิโล 279,000 บาท คันนี้ถ้าลูกค้าฟรีดาวน์นะคะ บอกเลยว่าผ่อนอยู่ประมาณ 4,000 กว่าบาทตลอดสัญญาเท่านั้นนะคะ ได้รถปี 2021 ใช้งานยาวๆได้เลย ภายในกว้างขวางค่ะ มาพร้อมกับเบาะผ้านะคะ ลูกค้าดูได้เลย ความสะอาดสะอ้านนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนค่ะ ลูกค้าพลิกคว่ำน้ำท่วมเราไม่เอามาขายนะคะ ตรวจเจอรับซื้อคืน 100% เต็มกันเลยทีเดียวนะคะ เบาะตอนหลังก็กว้างขวางค่ะ ลูกค้านั่งได้หลายคนนะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆ ดูแลง่ายไม่จุกจิกกันเลยทีเดียวนะคะ รูปทรงก็โฉบเฉี่ยวค่ะ ลูกค้าโคมไฟหน้านะคะ ใสแจ๋วโคมไฟหลังก็ชัดเจนนะคะ ไม่มีแตกไม่มีร้าวค่ะ เปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นนะคะ ลูกค้า ไปต่อกันที่ยาริส5ประตูนะคะ ปี 2020 สีเทาดำนะคะ สีเทาดำเดิมโรงงานนะคะ รุ่นนี้เป็นยาริส5ประตูเครื่อง 1,200 ราคา 48,000 บาทนะคะ คันนี้ถ้าฟรีดาวน์ลูกค้าผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทตลอดสัญญานะคะ เรียกได้ว่าอยากได้ปีเก่าปีใหม่ทักได้เลยค่ะ ลูกค้าตั้งงบผ่อนกี่บาทนะคะ แจ้งกันเข้ามาได้ค่ะ มีหลายราคานะคะ มากันที่ Honda City ต่อเลยค่ะลูกค้า คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 5,000 กว่าบาทตลอดสัญญานะคะ ปี 2016 นะคะ คันนี้ 319,000 บาทค่ะ ฟรีดาวน์ผ่อน 5,000 กว่าบาทตลอดสัญญาค่ะลูกค้าใครที่สนใจในส่วนของ Honda City สีขาวคันนี้ก็สามารถขอรูปเพิ่มเติมได้ ขอรายละเอียดเงินดาวน์ยอดผ่อนได้นะคะทำอาชีพอะไรอยู่ก็แล้วแต่นะคะ ลูกค้าขอให้มีที่มารายได้จริงนะคะ ก็สามารถออกรถคันนี้ได้นะคะ อายุ 20 ปีบริบูรณ์ค่ะ อายุงาน 4 เดือน 6 เดือนก็สามารถออกได้นะคะ ถ้ามีประวัตินะคะ ภายในมาพร้อมกับเบาะผ้าสีเบจค่ะลูกค้า ภายในกว้างขวางเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ สามารถพาช่างมาดูได้นะคะ ใครดูรถไม่เป็นก็พาช่างเข้ามาดูกันได้เลยนะคะ มาดึงเม็ดอาร์คนะคะ หัวน็อตต่างๆ ดูได้พิสูจน์กันได้ทุกจุดค่ะ ของเราขายรถเดิม 100%พาช่างมากี่คันรถเราก็ไม่กลัวอยู่แล้ว เพราะว่าของเรารถสวยเดิมนะคะ ต่อกันที่นี่เลยค่ะ Toyota นะคะ อันติสของเราจะมีทั้งโฉมเก่าโฉมใหม่นะคะ ลูกค้า อยากผ่อนกี่บาทแจ้งได้เลยนะคะ อย่างโฉมใหม่คันนี้ปี 2019 นะคะ แต่ว่าจดออกมาปลายปี 2019 ก็จะได้โฉมใหม่นะคะ 529,000 บาทค่ะลูกค้า นี่เลยค่ะ หรือใครอยากได้เป็นตัว 1.8 GR Sport เราก็มีนะคะ นี่เลยค่ะ ปี 2019 529,000 บาทนะคะ ส่วนคันนี้เป็นตัว GR Sport นะคะ ลูกค้าปี 2019 ค่ะ ใครสนใจ 1.8 เราก็มีนะจ๊ะ 1.8 เราจะมีเป็นตัว GR Sport สีขาวคันนี้นะคะ แล้วก็คันสีดำก็จะเป็นตัวไฮบริดนะคะ สนใจคันไหนก็แคปหน้าจอสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้ค่ะ ประวัติดีนะคะ ฟรีดาวน์ได้ทุกคันที่อยู่ด้านหน้านะคะ มาที่ต่อกันคันนี้เลยค่ะ คันนี้เป็น 1.8 ไฮบริดค่ะ ปี 2020 นะคะ ใช้ 2 ระบบค่ะ ถ้าเหยียบไม่ถึง100ก็ใช้ในส่วนของพลังงานไฟฟ้านะคะ แต่ถ้าเราขับเกิน100นะคะ ก็จะใช้น้ำมันแทนค่ะ 1.8 ไฮบริดปี 2020 ขาย 549,000 บาทจ้ะลูกค้าจ๋า สนใจคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมภายในกันเลยค่ะสำหรับอันติสเครื่อง 1,600 1,800 จะมาพร้อมกับเบาะหนังนะคะ ลูกค้าภายในของเขาจะเป็นเบาะหนัง คันนี้ 1.8 ไฮบริดค่ะ หัวน็อตทุกตัวไม่มีรอยขยับนะคะ สภาพสวยเดิมโรงงานค่ะ ลูกค้ารับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้ 2 ปีหรือ 10,000 กิโล อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะ ลูกค้า ใครสนใจสามารถโทรตรงมาได้เลยที่เบอร์ 0945989256 นะคะ 0945989256 เบอร์นี้สามารถแอดขอรูปเพิ่มเติมได้ ขอเงินดาวน์ยอดจัดยอดผ่อนได้ปรึกษาเอกสารเพิ่มเติมนะคะ อย่าลืมยกหูปรึกษากันเข้ามาได้ค่ะ ออกได้ทุกจังหวัดไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยนะคะ มาออกรถกับน้องเอได้หมดเลยค่ะ ฝากเซ็นได้นะคะ อนุมัติเสร็จนะคะ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมารับรถมีบริการส่งให้ถึงบ้าน รถไม่สวยไม่ตรงปกลูกค้าบอกเลยว่า ยกเลิกได้เลย เปลี่ยนคันได้เลยนะคะ เราคืนจองให้เต็มจำนวนนะคะ ไม่ได้ยึดมัดจำใดๆทั้งสิ้นนะคะ ออกได้ทุกจังหวัดนะคะ มีหลายสาขาค่ะ กรุงเทพอยู่หนองจอกมีนบุรีนะคะ สาขาที่ทำคลิปอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นสาขาสุราษฎร์ธานีนะลูกค้าสี่แยกตาปานค่ะ อยู่ใกล้ๆโลตัสสุราษฎร์นะคะ ใครมาไม่ถูกก็สามารถแอดเบอร์ 0945989256 นะคะ แชร์ location ให้ได้ค่ะ อย่าลืมนะคะ จองเพียง 1,000 บาทเข้าบัญชีบริษัทนะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยค่ะ ฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะ 2 ครั้งค่ะ ฟรีในส่วนของช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้นะคะ 1 ปี เรายังมีการ์ดฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานให้อีก 1 ใบ เพราะฉะนั้นใครสนใจรถของเราสามารถยกหูมาได้เลยที่เบอร์ 0945989256 เซลล์เอเสรีไทยรถสวยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะคะ ลูกค้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เซลล์เอด้วยนะคะ หรือใครอยากจะ walk in มาหน้าร้านก็อย่าลืมแอดกันมาที่เบอร์ 0945989256 นะคะ น้องเอจะแชร์ location ให้นะคะ พี่ๆคนใดที่อยากจะปรึกษาก่อนมานะคะ ก็ปรึกษากันเข้ามาก่อนได้นะคะ ขอรูปก่อนมาได้ค่ะ